ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ศึกษาในเรื่องของโลภะมูลจิตแปดดวง และขณะนี้ก็ศึกษาในเรื่องของโทสะมูลจิตสองดวง ที่ประกอบด้วยโทมนัสเวทนา และสัมปยุตด้วยปฏิฆะ นั่นก็คือโทสะ เป็นอสังขาริกและก็สสังขาริก ธรรมะสองประการนี้เป็นสิ่งที่ประกอบร่วมกันโดยตลอดนะคะ โดยโทมนัสนั้นเป็นเวทนา ส่วนโทสะนั้นเป็นสังขารขันธ์ เวทนาขันธ์และสังขารขันธ์นี้ประกอบอยู่ในจิตที่เป็นโทสะมูลจิตทั้งสองดวงนะคะ แต่แตกต่างกันด้วยการชักชวนและไม่ชักชวนเท่านั้น นอกนั้นก็เหมือนกันนะคะ ในการเกิดของโทมนัสเวทนานั้น ก็อาศัยเหตุเกิดคืออะไร ก็กล่าวไปแล้วคือพยัสนะห้าประการ เป็นเหตุให้โทมนัสเกิดขึ้น ส่วนปฏิฆะนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยอาคาวัตถุเก้าหรือสิบก็แล้วแต่ นั้นก็คือรวมข้อสิบซึ่งเป็นอฐานะ เช่น โกรธฝน โกรธตอน้ำที่ไปสะดุดเหล่านี้เป็นต้น ก็เป็นเหตุแห่งการให้เกิดโทสะขึ้นมา พร้อมกับโทมนัสเวทนา ก็สภาวะแห่งธรรมะทั้งสองนี้ย่อมปรากฏชัดในคราวที่ปฏิฆาจิตเกิดขึ้นแล้ว ก็มีธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนั้นเป็นประธานออกหน้า คือว่าในเวลาที่บุคคลโกรธผู้อื่น ไม่พอใจฉุนเฉียวกลัดกลุ้ม ในเวลานั้นชื่อว่ามีอะไรนำหน้าคะ นั่นก็คือโทสะนั้นล่ะเป็นประธานออกหน้า สภาวะของโทสะย่อมปรากฏชัดในเวลาที่เป็นเช่นนี้ ส่วนในเวลาที่บุคคลเศร้าโศกเสียใจ ผิดหวัง น้อยใจ เกี่ยวกับคนที่รักพลัดพรากไป สมบัติวิบัติ แต่ที่ร้ายที่สุดก็คือ ศีลวิบัติและทิฏฐิวิบัติ ซึ่งทั้งสองประการหลังนี้เป็นเหตุให้ไปสู่อบาย ในเวลานั้นชื่อว่ามีโทมนัสเวทนาเป็นประธานออกหน้า สภาวะของโทมนัสย่อมปรากฏชัดในเวลาที่เป็นเช่นนี้ การที่เราศึกษานั้นเราจะได้รู้ชัดความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เวลาเรามีการสูญเสียภรรยาสามีหรือมารดาบิดา เรารู้สึกเศร้าโศกเสียใจเหล่านี้ก็คือโทมนัสเวทนาที่เกิดขึ้น ส่วนความโกรธนั้น เวลาเราถูกดุด่าว่ากล่าว หรือถูกทำร้าย ความโกรธก็เกิดขึ้น นั้นก็คือปฏิฆะเป็นตัวนำหน้าใช่ไหมคะ ค่ะ ธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตบ่อยๆ หากเราค่อยๆทำความเข้าใจ เราก็สามารถที่จะเห็นความเป็นโทษเป็นภัยที่ยังอยู่ในสังสารวัฏด้วยเหตุแห่งเศษกรรมต่างๆตามมาให้ผลนั่นเองนะคะ จะได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดที่จะอยู่ในโลกทั้งปวง อาการที่เกิดขึ้นแห่งปฏิฆะสองดวงนั้น ก็ความเกิดขึ้นแห่งจิตสองดวงนี้ บัณฑิตพึงทราบ ในคราวที่เป็นไปกล้า คือมีกำลัง และอ่อน คือทรามกำลัง ในเวลาที่บุคคลทำอกุศลกรรมบททั้งหลาย มีปาณาติบาต คือการฆ่าสัตว์เป็นต้น ความว่าในคราวทำอกุศลกรรมบท มีปาณาติบาตเป็นต้น ถ้าเป็นไปกล้า ก็ชื่อว่าเป็นอสังขาริก ถ้าเป็นไปอ่อน มีการกระตุ้นชักชวน ก็ชื่อว่าเป็นสสังขาริก รวมความว่าปฏิฆะจิตจำแนกได้เป็นสองดวงด้วยอำนาจแห่งสังขารอย่างเดียว ก็จิตสองดวงนี้เรียกชื่อโดยมูลว่าโทสะมูลจิตก็ได้ เพราะแม้มีมูลอื่นคือโมหะ ก็มีโทสะนั่นแหละเป็นมูลพิเศษ ไม่สาธารณะด้วยอกุศลจิตนอกนี้ ฉะนี้แล โทสะนั้นเป็นเหตุเกิดแห่งการผิดศีลในข้อหนึ่งนั้นเป็นหลัก แม้ในข้อสองก็เกิดจากความโกรธก็ได้ หรือเกิดจากความพึงพอใจก็ได้ จึงทำการลักทรัพย์ ส่วนในการผิดศีลข้อสามนั้น เนื่องด้วยโลภะมูลจิต ส่วนมุสาวาท ส่อเสียด หยาบ มีปัจจัยจากโทสะมูลจิตได้ค่ะ ค่ะ ในการดื่มสุราเมรัยหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายนั้น เป็นปัจจัยให้เกิดโทสะมูลจิต หลากหลายได้มากมายเหลือเกินนะคะ เราก็คงได้ยินในกรณีที่ยิงกันฆ่ากัน ทุบตีกันในวงเล่าเหล่านี้เป็นต้นค่ะ คำอธิบายปฏิฆาจิตหรือโทสะมูลจิตสองดวง ก็มีประการดังได้พรรณนามานี้ ในลำดับต่อมาก็อธิบายโมมูหจิตสองดวง จิตสองดวงนี้สหรคตด้วยเวทนาอย่างเดียวกัน คืออุเบกขาเวทนา พึงทราบตามในดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นเทียว คำว่าวิจิกิจฉาสัมปยุตตัง สัมปยุตกับวิจิกิจฉา ความว่าธรรมชาติอย่างหนึ่งชื่อว่าวิจิกิจฉา เพราะเป็นเหตุให้บุคคลวิจัยสภาวธรรมได้ลำบาก ได้แก่ความลังเลสงสัยนั่นเอง เหมือนอย่างบุรุษผู้เดินไปถึงทางสองแพร่ง แล้วเกิดความลังเลใจขึ้นมาว่าทางเลี้ยวซ้ายหรือทางเลี้ยวขวากันแน่หนอ ดังนี้ ฉะนั้นก็แต่ว่า ความลังเลสงสัยทั้งหลายที่เกิดขึ้น จะนับว่าเป็นวิจิกิจฉาทั้งนั้นหาไม่ได้ เช่นว่าฟังธรรมแล้วไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง เกิดความสงสัยขึ้น ความสงสัยนี้หาชื่อว่าวิจิกิจฉาไม่ เพราะไม่มีชาติเป็นอกุศล มิได้เป็นไปเพื่อโทษ ทว่ากลับเป็นไปเพื่อคุณ ก็ความลังเลสงสัยที่นับว่าเป็นวิจิกิจฉานั้น ต้องเป็นความลังเลสงสัยที่เป็นไปในฐานะแปดประการ คือ หนึ่ง ในพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับพระคุณ เช่นว่าทรงเป็นพระสัพพัญญูรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงหรือเป็นต้น หรือเกี่ยวกับพระสรีระกาย เช่นว่าทรงประกอบพร้อมด้วยพระมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการจริงหรือเป็นต้น สิ่งเหล่านี้นะคะ เราหากลังเลสงสัยต้องศึกษาและปฏิบัติให้เห็นตามความเป็นจริงได้นะคะ เพราะว่าแนวทางแห่งการจะก้าวมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่มีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ใดๆเลยค่ะ ใครจะเริ่มด้วยการตั้งเจตนาเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์นะคะ ก็ตั้งเลย แล้วก็บำเพ็ญบารมีให้เป็นผู้ชายก่อน จะเป็นสัมมาสัมพุทธปัญญาธิกะ สัทธาธิกะ วิริยาธิกะ ก็ศึกษาดูนะคะ ว่าต้องบำเพ็ญบารมี สี่อสงไขย แปดอสงไขย สิบหกอสงไขย บำเพ็ญบารมี สามสิบทัศนะคะ ในทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะ อธิษฐานเมตตาและก็อุเบกขา บำเพ็ญสามระดับนะคะ บารมี อุปบารมี และปรมัตถบารมี จึงจะได้ลักษณะที่เป็นมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ รวมทั้งพระสัพพัญญุตญาณต่างๆ พระญาณสองล้านสี่แสนโกฏสมาบัติที่ทรงใช้สอยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทศพลญาณ อันไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน อสาธารณญาณหก สิ่งเหล่านี้จะมีเฉพาะในพระพุทธเจ้านะคะ ก็ลองฝึกฝนเพื่อกระทำกิจให้เข้าถึงความเป็นพระมหาบุรุษผู้ประเสริฐนะคะ ตั้งเจตนาด้วยมหากรุณาอันยิ่งแก่เหล่าสัตว์ เมื่อทำไปเรื่อยๆ จะได้ไม่สงสัยค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราศึกษาพระอภิธรรม เราจะรู้สึกเลยว่า โอ้ ถ้าไม่ได้ศึกษานี้ เราคงจะลำบาก และคงไม่สามารถเข้าใจธรรมะของพระองค์ได้อย่างดี แต่เมื่อเราศึกษาแล้ว เราถึงรู้ว่าเออสิ่งนี้มีค่ามากเหลือเกิน แต่ถ้าไม่ศึกษาเลย เราจะไม่รู้เลยว่ามีค่ามีความสำคัญเพียงไรนะคะ การกระทำกิจเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ต้องอาศัยการบำเพ็ญบารมีมากมายถึงสามสิบทัศด้วยมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ และมีปัญญาอันยิ่งยวดหาประมาณมิได้ จะให้เหมือนคนที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย มีรูปร่างเหมือนพวกเราเรานั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะมหากุศลทั้งหลายที่ตกแต่งในแต่ละอนูแห่งพระวรกาย ที่มีมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ อนุพยัญชนะ แปดสิบ นั้น ตกแต่งด้วยมหากุศลที่ประณีตหาประมาณไม่ได้นะคะ แล้วจะให้เหมือนเราเราได้อย่างไร ในเมื่อเราทั้งหลายนั้น บางครั้งแค่สละทรัพย์ภายนอก เรายังไม่กล้าสละทั้งหมดเลย แล้วอวัยวะชีวิต สละเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่พึงกล่าว แล้วจะให้พระองค์เหมือนพวกเราย่อมเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะพระองค์สามารถกระทำด้วยเหตุแห่งมหากรุณาอันหาประมาณมิได้ เพื่อให้เหล่าสัตว์พ้นจากทุกข์ พ้นจากสังสารวัฏอันเดือดร้อนเร่าร้อนค่ะ สอง ในพระธรรม คือในคุณของโลกุตตรธรรมเก้าอย่าง และพระปริยัติโดยในว่าพระธรรมนี้เป็นสวากขาตะ ตรัสไว้ดีแล้ว จริงหรือไม่วิปริตผิดพลาดแน่หรือเป็นต้น หากจะกล่าวในปุถุชนที่พอจะรู้ได้ คือในเรื่องของปริยัติ ในเรื่องของรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และก็วิญญาณขันธ์นี้ ถ้าถามว่าในอดีตเหมือนกันไหมกับในปัจจุบัน รูปก็คือมหาภูตรูป และอุปาทายรูปอีก ยี่สิบสี่ และเป็นธรรมะที่เกิดด้วยเหตุปัจจัย ไม่ว่าในอดีตก็เกิดด้วยกรรมจิตอุตุอาหาร จักมีในอนาคตก็เป็นอย่างเดียวกัน แม้ในปัจจุบัน แล้วลักษณะของธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ในอดีตก็เป็นอย่างนี้ จักมีในอนาคตก็เป็นอย่างนี้ รวมถึงในปัจจุบัน ลักษณะของธรรมะวิเศษลักษณะนั้นเป็นลักษณะที่เป็นอย่างเดิมๆนั่นแหละค่ะ ธาตุดินก็มีลักษณะเข้มแข็งหยาบหนัก สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอย่างนี้ในอดีตก็เป็นเช่นนี้ใช่ไหมคะ จักมีในอนาคตก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะที่เป็นปรมัตถ์ซึ่งวิเศษลักษณะของธรรมะทุกอย่าง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จึงเป็นปรมัตถธรรม นี้เรากล่าวแค่ในส่วนที่เป็นโลกียะ ส่วนโลกุตตระนั้นยังก้าวไม่ถึง จะพูดไปก็ลำบากในการที่จะทำให้มีความเชื่อถือและเข้าใจ จึงอยากจะเชิญชวนให้มาศึกษาในเรื่องของปริยัติก่อน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอน โน้มน้อมโอนเอนจิตไปเพื่อออกจากวัฏภัยนะคะ เราก็จะรู้ว่าการเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐ แม้ในเรื่องของปริยัตินั้น ก็เป็นเหตุแห่งความเข้าใจที่จะโน้มน้อมโอนเอนไปค่อยๆรู้ความจริงที่เนื่องด้วยการออกจากทุกข์ได้ นั้นก็คือโดยอาศัยโลกุตตรธรรมเก้า ซึ่งเป็นธรรมะที่เป็นอากาลิโกใช่ไหมคะ มักเกิดขึ้นตามด้วยผลทันที ไม่มีระหว่างขั้น สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่วิปริต ไม่ว่าจะในอดีตจักมีในอนาคตและในปัจจุบัน แต่ถ้าไม่ศึกษาแล้วบอกว่าไม่เชื่อมีความลังเลสงสัย ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะช่วยกันได้เลยค่ะ ต้องเข้ามาศึกษาก่อนนะคะ เรียนรู้ความจริง แค่คำว่าอภิธรรม หมายถึงสิ่งที่มีอยู่จริง สิ่งที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน ที่วิเศษที่ยิ่ง คือปรมัตถธรรมสี่ อันได้แก่จิต เจตสิก รูปนิพพาน เป็นสิ่งที่ยิ่งเหนือจากสมมุติสัจจะทั้งปวง ปรมัตถธรรมหมายถึงสิ่งที่มีอยู่จริงที่มีอัตถะยอดเยี่ยม สูงสุดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นอารมณ์ของปัญญา ได้แก่จิตเจตสิก รูปนิพพาน และหากจะกล่าวถึงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เข้าไปอีก ใช่ไหมคะ ก็เป็นสิ่งอันอลังการ ซึ่งในเจ็ดพระคัมภีร์นั้น คัมภีร์แรกคือธรรมสังคณี รวมข้อธรรมเข้าเป็นหมวดหมู่แล้ว อธิบายทีละประเภท คัมภีร์ที่สองคือวิภังค์ ยกหมวดธรรมะสำคัญสำคัญขึ้น ตั้งเป็นหัวเรื่อง แล้วแยกแยะออกอธิบายชี้แจง วินิจฉัยโดยละเอียด คัมภีร์ที่สามคือธาตุกถา สงเคราะห์ข้อธรรมต่างๆเข้าในขันธ์ในอายตนะในธาตุ คัมภีร์ต่อมาคือปุคคลบัญญัติ บัญญัติความหมายของบุคคลประเภทต่างๆตามคุณธรรมที่มีอยู่ในบุคคลนั้น คัมภีร์ที่เป็นกถาวัตถุแถลงและวินิจฉัยทัศนะของนิกายต่างๆสมัยสังคายนาครั้งที่สาม คัมภีร์ยมก ยกหัวข้อธรรมขึ้นวินิจฉัยด้วยวิธีการถามตอบโดยตั้งคำถามย้อนกันเป็นคู่คู่ คัมภีร์ปัฏฐานหรือมหาปกรณ์ ซึ่งแสดงความสัมพันธ์เนื่องอาศัยกันแห่งธรรมะทั้งหลายโดยพิสดารอธิบายปัจจัย ยี่สิบสี่ คิดดูสิคะว่าพระธรรมเหล่านี้ละเอียดลุ่มลึกขนาดไหน ยิ่งในปฏิจจสมุปบาทอีก ยากแก่ความเข้าใจ เพราะต้องเป็นผู้มีความเข้าใจธรรมะหมวดอื่นๆมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตเจตสิก รูป นิพพานเหล่านี้ โดยรายละเอียดบางส่วนมาก่อน จึงจะเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผล เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป เห็นไหมคะว่าแค่กล่าวโดยย่ออย่างนี้ ยังไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจได้ ยกอะไรขึ้นมาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยกันทั้งหมดเลย แล้วเราจู่ๆจะบอกว่าพระพุทธเจ้าทำไมถึงมีลักษณะพิเศษกว่าคนอื่น เพราะพระองค์นั้นสร้างเหตุปัจจัยที่เป็นอลังการะด้วยมหากรุณาและปัญญาอันยิ่งยวดมาถึงสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปเพื่อมาประกาศพระสัทธรรมเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ผู้สั่งสมบุญเอาไว้เป็นอเนกนะคะ ให้เขาเหล่านั้นได้ผลภัยในวัฏสงสาร เมื่อไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วจะเชื่อพระธรรมได้ไหม ในเมื่อละเอียดลุ่มลึกเห็นปานนี้ ศาสนานี้จึงเป็นเรื่องของผู้มีปัญญาที่สั่งสมไว้ดีแล้ว ที่จะก้าวมาสู่การศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ความลังเลสงสัยต่างๆนั้นจะค่อยๆหมดไปเมื่อท่านมาได้ศึกษาพระสัทธรรมนะคะ อันเป็นไปในพระวินัยพระสูตรและก็พระอภิธรรมค่ะ ไม่ใช่จู่ๆจะกล่าวว่า สิ่งนั้นก็สงสัย สิ่งนี้ก็สงสัย โดยไม่ได้ศึกษาอะไรเลย การเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้นั้นมีค่ามากมายเหลือเกิน พร้อมที่จะเป็นปัจจัยในการก้าวข้ามจากปุถุชนไปสู่ความเป็นอริยชนได้ เพราะบริบูรณ์พร้อมด้วยพระสัทธรรมคำสอนและการปฏิบัติตามให้ถูกต้องถูกตรง ก็ยังมีครูอาจารย์ที่สามารถกล่าวธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนได้อยู่ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจโดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ